ท่องเที่ยวทะเล จังหวัดตรัง เจี๊ยบ monruedee เที่ยวเพลินๆ ชมทัศนียภาพท้องทะเล ท่าเทียบเรือบ้านตาเสะ จังหวัดตรังค่ะ จากนั้นเจี๊ยบก็เดินทางมาเที่ยวที่หาดสำราญ ซึ่งได้เห็นสวนสน เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน ชอบมากเลยเสน่ห์ธรรมชาติทะเลเมืองตรัง และเจี๊ยบก็ประทับใจกับคำขวัญประจำตำบลที่ว่าสนร้อยปีลู่ลม ชมตะวันตกดิน กินอาหารทะเลสดที่หาดสำราญ เป็นคำขวัญที่ทำให้นึกถึงทะเลณจุดนี้ก็คือหาดสำราญ ที่หาดสำราญก็จะมีสวนสน ให้ความร่มรื่นเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ยิ่งในตอนเย็นนะคะ บรรยากาศอากาศจะดีมากเลย ขอบคุณทริปเที่ยวหาดสำราญจังหวัดตรังค่ะ ชีวิตที่มีความสุขคือสำหรับเจี๊ยบแล้ว ชีวิตที่อนุญาตให้ตัวเองมีเวลาค่ะสำหรับที่หาดสำราญนะคะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมานั่งดูตะวันตกดินริมทะเลค่ะ เพราะที่นี่มองแล้วมีความเป็นธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะทุกคน หาดสำราญ หาดสวยน้ำทะเลใส มีป่าสนให้ความร่มรื่น นั่งมองธรรมชาติท้องทะเล โอ้โห บอกเลยว่าอากาศดี หาดสำราญ จังหวัดตรัง เมื่อท่องเที่ยวเพลินแล้วกับท้องทะเลบรรยากาศดีๆ ก็ได้เวลากลับกันแล้วค่ะ กลับที่พักที่เราจะไปพักผ่อนหย่อนใจกันในวันนี้ค่ะ เมื่อท่องเที่ยวมีความสนุกสนานเบิกบาน และก็บอกเลยว่าการท่องเที่ยวมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน ได้ท่องเที่ยวในวันที่เราว่างและมีเวลาอยู่กับครอบครัวเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน และเชื่อว่าทุกคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวก็จะมีแพลนไว้ และมีการท่องเที่ยวอย่างมีความสุขกับครอบครัว เจี๊ยบก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดวันแห่งวันแม่นะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีความสุข เดินทางไปในที่แห่งใดก็ขอให้พบเจอแต่ความสุขความเบิกบาน ความสดชื่นสดใส